ปีใหม่ไทยปีนี้นะครับ ขอให้ทุกๆท่านนะครับ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทำการงานสิ่งใดก็ขออย่าให้ติดขัดนะครับ ขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะครับ สวัสดีวันสงกรานต์ครับ
สังคมชาวบ้านที่คลานคลึกครื้นเริ่มสงกรานต์กันแล้วก็ควันชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมันเคือแม้ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
ขอให้โชคดีเช่นกันนะคะ
กดเลยนะ
เปิดได้นะ
ยัง
แต่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและผอ หายป่วยหายเจ็บเร็วๆนะ
เช่นกันนะคะ เช่นกันทุกคนค่ะ คุณโม ไป
อะไร
ยกมือขึ้น
ไปเช่นกันนะคุณ
ครูใหม่ก็เช่นกันนะคะชูมาอีกมาอีกมาอีกมามาด้วยกันด้วยกันเล
ไปหาแม่เธอเออนั่นน่ะไปนั่งลงลูก
ย
พร้อมกันพร้อมกัน
เอาลองเอาลองเอาลอง
ขอให้ผอและครูเทสมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ สุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่ไข้ มีเงินมีทองร่ำร่ำรวยๆค่ะ
ไปเช่นกันเช่นกันไป
ครูแพรก็เหมือนกันนะคะ
ไปเช่นกันนะครับ
ครูแพรด้วยกันด้วยกัน
กับคุณได้มีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่
เด็กๆก็เช่นกันนะคะครูปุ๋มก็ให้หายเจ็บหายป่วยค่ะ
ดีจ้า
เด็กๆก็เป็นคนเก่งนะคะครูปุ๋มก็ไม่มีโรคไม่มีภัยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้ คุณครูผอสุขภาพแข็งแรงนะคะ ดีวันดีคืนค่ะ ขอให้คุณยายสวยๆรวยๆเฮงๆนะคะ
เอวาก็เหมือนกันนะคะ ขอให้เอวาเป็นเด็กเก่งสุขภาพแข็งแรงค่ะ
เอามาส่งพยาแขก
พี่เทสส่งนะฮะ
ไปดูดีนี้
ให้ส่ง